แปะไว้ด้านบน
ตรงนี้แปะตรงนี้
แปะไว้ด้านบนแบบนี้เลย
ของกสิกร
ของกสิกร
เฉพาะของกสิกรใช่ไหม
ครับ อันนี้มันก็ทำมาสำหรับกสิกรบัตรตู้อื่นก็ทำได้
เหรอ
ทำได้
ตู้อื่นก็ก๊อปได้เนี่ยเนียนมาก
เหรอ โอ้
ไม่รู้ฝีมือใคร น่าจะเป็น
ต้อง
โอ้แต่
พวกมิจฉาชีพนี่
มันต้องสังเกตจริงๆอ่ะผมว่า
เออ ถ้าไม่ดึงออก
ไม่งั้น
ถ้าไม่ดึงออกก็ไม่รู้
ไม่รู้เลยเนี่ยถ้าไม่ดึงนึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของตู้ไปเลยนะเนี่ย
แสดงว่ามันยังไม่รู้ตัวว่าผมเจอแล้วไม่งั้นมันมาดึงกลับไปแล้ว
อ๋อแสดงว่าตัวนี้เราดึงออกก่อนแล้วใช่ไหม
ดึงออกก่อนหน้านั้น
โอ้ thank you ขอบคุณมากเลยนะเนี่ย แสดงว่าคนที่กดก่อนหน้านี้สองคนก็ไม่โดนอะไร
ใช่
ไม่มันอยู่ที่ว่าตัวนี้ใช่ไหม
ไม่โดนอะไร
อยู่ที่หมายเลขใช่ไหม
มันเอาไว้ดูหมายเลขด้วยคือมันไปสร้างบัตรขึ้นมา
หมายเลขคือตัวนี้
ใช่ใช่
สร้างบัตรปลอมแล้วก็
ตัวนี้ดูใช่ไหม
เอาไว้ดูหมายเลขคือเวลาเรากดเงินเราต้องปิดให้
เอานั้น
เออใช่เออ
ดีๆปิดให้ดีๆ
นี่น่าจะเป็นกล้อง
กล้อง